มารอดูนะคะว่าน้องเล็กจะยืนอยู่เฉยๆอย่างนี้นะคะพี่ๆว่าเขาจะทำยังไงนะคะ อะไร พบเด็กน้อยนอนกิ้งดินค่ะ หมูอ้วนแอบนอนหลับค่ะ ยามบ่ายค่ะพี่ๆ ท้องตึงมากดูท้องค่ะ ดูท้อง โอ้ยดูค่ะ ดูค่ะ แน่นมากนะคะ น้องกินอิ่มมากนะคะ พี่ๆดูค่ะ หมูอ้วนเขาแอบเล่น แอบเล่นค่ะ ไม่เห็นน้องนิกถ่ายคลิปนะคะ นี่คือเวลาที่เขาอยู่กับพ่อเขานะคะ ดูค่ะ ตุตะมากเลยนะคะเจ้าหมูอ้วน อายีอายีอายีดูค่ะ ดูค่ะพุงใหญ่มาก พี่ๆค่ะ ดูค่ะ กินอิ่มมากนะคะ เนี่ยค่ะ กินอิ่มแล้วก็เล่นแฮปปี้มีความสุขนะคะ <laughs> เออดูค่ะ เล่นคนเดียวนะคะ พ่อแสนสุขไม่เล่นด้วย เพราะว่าพ่อตกมันอยู่นะคะ นั่งอุ้มๆอยู่ค่ะ พี่ๆดูค่ะ ดูค่ะ ดูคอหาย ดูคอหาย นั่งอุ้มๆอยู่ค่ะจะลุกก็ลุกยาก อ้วนตุตะเหลือเกิน ดูค่ะ นี่ขนาดไม่ได้ฉีดน้ำนะคะ อันนี้คือด้นสดเลย เล่นแบบสดๆเลยนะคะ โอ้ดูค่ะ อู้กระปุกมาก อู้คลานคลานคลาน สายหมอบ สายหมอบแบบพี่ทหาร <laughs> โอ้ ดูค่ะ ดูท่าแต่ละท่า ดูนะคะพี่ๆ <laughs> นี่แหละค่ะ กินอิ่มบรรยากาศดี ทุกอย่างสบายตัวสบายใจเขาก็เล่นแบบนี้นะคะ มันเป็นความสุขอีกรูปแบบหนึ่งของเขานะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เอาดินมาใส่ตัวนะคะ เวลาเขาเอาดินมาใส่ตัวเนี่ยไม่เข้าตาเขาแน่นอนนะคะ พี่ๆเขาจะหลับตานะคะ เขารู้ว่าตอนไหนที่ดิน มันกำลังจะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะหลับตานะคะ คือจะไม่เข้าตาเขาแน่นอนค่ะ นะคะ นี่ก็เป็นพ่อแสนนะคะ อาบน้ำแล้วก็ล้างหน้าเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าวันนี้น้ำมันตกมันไหลมาหนักมากเหมือนเดิมเลยนะคะ นี่ค่ะ มีเจ้าหมูค่ะ <laughs> ไอคอนหมูอ้วน ค่ะ เรามีพี่อิงกับคุณปู่นะคะ ช่วยเก็บกวาดทำความสะอาดนะคะ อันนี้จะให้พี่ๆดูค่ะ นี่คือส่วนของตาแป๋วคนเดียวนะคะ เกือบครึ่งรถแล้วค่ะ <laughs> เฉพาะเช้านี้นะคะ เฉพาะเช้านี้ แล้วก็ตอนนี้ประมาณ4 โมงนะคะ4 โมงเย็นนะคะ ดูค่ะ พี่ๆว่าแต่ละวันเนี่ยเขาต้องกินเยอะขนาดไหน เศษหญ้าเศษอ้อยเศษต่างๆนะคะ ถึงต้องเยอะขนาดนี้นะคะ พี่ๆ อันนี้ของตาแป๋วเชือกเดียวนะคะ ของพ่อแสนอยู่ฝั่งนู้นนะคะ นี่เราเก็บของตาแป๋วก่อนนะคะ พี่ๆดูค่ะ <laughs> ลำพังแค่เศษเฉพาะของตาแป๋วก็เกือบเต็มแล้วนะคะ พี่ๆเนี่ยค่ะ นะคะ ก็ได้พี่ๆนะคะ มาช่วยดูแลตั้งแต่วันแรกนะคะ จนวันนี้เลยนะคะ แล้วก็ลุงอ้วนก็เดินทางกลับแล้วนะคะ ในวันนี้พรุ่งนี้ก็น่าจะถึงนะคะ ถ้าไม่เป็นช่วงสายๆก็น่าจะเป็นช่วงเที่ยงๆนะคะ พี่ๆน่าจะประมาณนั้นนะคะ แต่พรุ่งนี้ถึงแน่นอนนะคะ ตาแป๋วได้เจอลุงอ้วนแน่นอนจ้าเจ้าหมู แก้มตุยตุยแก้มตุยตุยแก้มตุยตุยอู้ <laughs> แก้มอ้วนๆรอดูนะคะว่าเขาจะทำยังไงค่ะ เขาดึงมือน้องนิกเองนะคะ พี่ๆไปไหนลูก ดึงมือไปไหนอะ ไปไหนคะ <laughs> ไปหาพ่อ <laughs> พี่อิงแซวว่า ดึงมือไปหาพ่อนะคะ <laughs> ตอนนี้พ่อแสนสุขเขาก็อาบน้ำของเขาเองนะคะ แต่ละวันอาบเองอะไรเองทุกอย่าง นี่ก็จะหันก้นมา อึใส่แม่นิกแล้วค่ะ อยู่กับลุงอ้วนไม่เคยหันก้นมาอึใส่นะคะ หันหาอยู่แต่ว่าไม่ได้อึใส่ถ้ากับแม่นิกนะคะ หันมาเอาละเดี๋ยวก็ตดด้วย <laughs> ต่างๆนะคะมานี่แกล้งหนูมานี่แกล้งหนูเหรอลูก เจ้าหมูอ้วนดูค่ะพี่ๆเต็มบึ๊บนะคะ เต็มบึ๊บเลย แก้มอุ๋งเปล่าเนี่ย แก้มอุ๋งเปล่า อะไรใครแก้มใหญ่กว่ากัน <laughs> อะไรลืออะดื้อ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  เหนียงดูเหนียงดูเหนียงมันเขี้ยวจังเลย ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว ดูค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะพี่ ไอหมูอ้วน ไอหมูตัวอ้วน ใครนอนน้ำลายไหลเมื่อเช้าอ่ะ ใครนอนน้ำลายไหลเมื่อเช้าอ่ะ งงๆนะคะงงๆเดี๋ยวก็จะอาบน้ำรอบเย็นนะคะ เวลา อีกสักแป๊บหนึ่งนะคะพักหนึ่งก็อาบแล้วนะคะ ตอนเย็นนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งเก็บกวาดทำความสะอาดนะคะ ตอนเย็นประมาณ 5:30นะคะ ก็อาบแล้วนะคะ เพราะว่าที่สุรินทร์มืดเร็วมากเลยนะคะ พี่ๆแบบว่า 6 โมงเย็นเนี่ย18 นาฬิกาเนี่ยมืดแล้วนะคะ พี่ๆขามืดแล้วนะคะ มืดเร็วมากเลยนะคะ ระหว่างพ่อแสนสุขตกมันแล้วลุงอ้วนไม่อยู่เนี่ยเขาอาบน้ำยังไงใครอาบน้ำให้เขาเห็นบอกว่ามีแค่ลุงอ้วนกับคุณปู่เท่านั้นที่เข้าหาพ่อแสนสุขได้นะคะ ตามภาพที่พี่ๆเห็นเลยนะคะเขาอาบของเขาเองนะคะเนี่ยค่ะเขาใช้สายยางถูหน้าถูตาถู อะไรของเขาเองนะคะเขาอาบเองเป็นนะคะพี่ๆตอนนี้ก็อาบเสร็จแล้วน้องนิกถ่ายให้ดูไม่ทันเลยนะคะมัวแต่เล่นกับหมูอ้วน <laughs> นะคะเนี่ยค่ะเขาจะอาบเขาจะฉีดของเขาเองฉีดหูฉีดอะไรนะคะแล้วจะไปถึงหลังเขาได้ยังไงก็คือเขาจะ นั่นไง เขาจะ ดูดไว้ในงวงเขานะคะพี่ๆแล้วเขาก็จะเป่าปิ้วไปอย่างสี่นะคะ มันก็จะ แบบว่า เขาเรียกว่ายังไง คือจะเป่าได้ทั่วตัวเลยนะคะพี่ๆอันนี้คือพ่อแสนสุขเวลาอาบน้ำตอนที่พ่อควานไม่อยู่นะคะแล้วว่า ทำไมไม่อาบให้พ่อเลยนะคะอาบให้ไม่ได้นะคะพี่ๆไม่ได้นะคะ เพราะว่า คือแบบ เราก็ต้อง save เนาะพี่ควานเองก็ต้อง save ตัวพี่ควานนะคะแล้วก็ ต้อง save ตัวพ่อแสนสุขด้วยนะคะไม่อยากให้เขา มีนิสัยที่ดุร้ายนะคะคือเขาก็ไม่ได้แบบดุร้ายใส่เราหรอกแต่ว่าก็กลัวว่าเป็นพี่ควานเนาะไม่ใช่พ่อควานเขานะคะจะมีนิสัยที่ต่างกันออกไปนะคะเนาะพี่ๆค่ะเนี่ยเขาก็อาบน้ำแบบนี้นะคะอาบน้ำแบบนี้นะคะ ถามว่าอาบน้ำแบบนี้เสร็จไหมน้องนิกเขาจะอาบสะอาดหรือเปล่านะคะอันนี้คือเขาอาบไปแล้วรอบหนึ่งประมาณบ่าย 2นะคะก็คืออาบสะอาดฉีดเต็มตัวเลยเพราะว่าวันนี้เนี่ยอากาศมันร้อนนะคะช่วงบ่ายๆนะคะแต่ว่าช่วงเข้าช่วงค่ำเนี่ยมันจะเริ่มเย็นมาแล้วนะคะจะเริ่มอากาศเย็น เย็นลงแล้วนะคะพี่ๆก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเขาก็จะกินน้ำอีกทีนึงนะคะประมาณช่วง ทุ่มหนึ่งนะคะทุ่มหนึ่ง นะคะประมาณนี้นะคะแล้วก็ตาแป๋วนะคะกินน้ำทั้งวันเลยค่ะวันนี้ <laughs> อากาศร้อนนะคะน้องก็ กินน้ำแบบกินบ่อยนะคะกินบ่อยกว่าช่วงอากาศเย็นนะคะช่วงที่สุรินทร์เราอากาศหนาวทุกวันเนี่ยเขาจะกิน น้ำเนี่ยวันละ 3-4 รอบได้นะคะ 3-4 รอบได้เพราะว่าช่วงเช้านี้จะไม่กินเลยนะคะช่วงอากาศเย็นมากๆนะคะแต่ตอนนี้ช่วงเช้าก็เย็นอยู่นะคะแต่ว่าช่วงบ่ายมันร้อนก็จะกินอยู่เรื่อยๆนะคะแทบทุกชั่วโมงเลยนะคะเป็นเพราะว่ากินบ่อยด้วยกินเก่งด้วยนะคะ ดูพ่อแสนสุขค่ะ กินไปด้วยเล่นไปด้วยโยกย้ายไปด้วยนะคะ <laughs> อาการตกมันวันนี้อารมณ์นะคะในส่วนของอารมณ์ก็ ปกติอยู่นะคะปกติอยู่ เพราะว่าน้ำมันเขามันไหลออกมาเยอะนะคะวันนี้ ก็อารมณ์ก็ยังปกติแต่ถ้าวันไหนที่น้ำมันไม่ค่อยไหลหรือว่าน้ำมันไหลน้อย หรือว่าไม่ไหลเลยเนี่ยวันนั้นจะหงุดหงิดมากนะคะเขาจะอารมณ์เสียสุดๆเลยนะคะพี่ๆ อันนี้ขอเป็นเกร็ดความรู้ใหม่ ให้กับพี่ๆบางท่านเผื่อบางท่านยังไม่ทราบนะคะ พอแสนสุขเนี่ยถ้าตกมันถ้าน้ำมันไหลออกมาเยอะเนี่ย จะอารมณ์ถามว่าอารมณ์เสียไหมก็มีนะคะ แต่ว่าไม่เสียมาก แต่ถ้าวันไหนที่น้ำมันตกมันไม่ไหลมาเลยสักหยดเนี่ยเอาละค่ะ เริ่มอั้นละเริ่ม หงุดหงิดแบบโอ้โหฟุดฟิตเลยนะคะ พี่ๆสุดๆไปเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ในส่วนของพ่อแสนนะคะ เดี๋ยวน้องนิกจะถ่ายตอนที่ พี่ควานนะคะ มาเอาน้ำให้พ่อแสนสุขตอนเขาอาบน้ำเองนะคะ ให้พี่ๆได้ชมนะคะ ว่าเป็นยังไงน่ารักขนาดไหนนะคะ วันนี้ก็ชมแบบ แค่น้ำจิ้มไปก่อนนะคะ <laughs> แค่น้ำจิ้มไปก่อนเลยนะคะ ส่วนตาแป๋วเนี่ยเขาก็ มีน้องนิกมีพี่ควานอาบน้ำให้ได้นะคะ ก็คือพี่ควานก็เข้าหาได้ น้องนิกก็เข้าหาได้นะคะ คุณยายก็เข้าหาได้นะคะ เพราะว่า เขาไม่ได้มี นิสัยที่แบบทำร้ายใครนะคะ พี่ๆน้องนิกก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจครอบครัวน้องมินนี่ด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีแต่คลิปอยู่บ้านเนี่ยเพิ่งเบื่อกันนะคะ เดี๋ยวลุงอ้วนมาเราจัดเต็มกันแน่นอนนะคะ ลุงอ้วนมาถึงพรุ่งนี้แล้วนะคะ ตื่นเต้นมากเลย <laughs> ลูกไม่ดูไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่แต่แม่นี่ตื่นเต้นฝุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะพี่ๆค่ะใน EP ต่อไปนะคะน้องนิกฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นให้น้องด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ Enjoy ทุกท่านนะคะ